สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตั้งค่าโทรทันทีหรือให้ถามก่อนที่จะโทร ถามว่าจะเลือกซิมไหนซิมหนึ่งซิมสองในการโทรหรือเราเลือกเอาไว้แล้วให้มันโทรซิมหนึ่งหรือซิมสองไปเลยไม่ต้องวุ่นวายอันนี้เราอยู่ในเครื่อง vivo z เจ็ด x ในทุกๆเครื่องน่าจะทำได้มั้ง อันนี้มันไปเลือกตรงไหนอันนี้เราก็ต้องเข้าไปในตั้งค่าสิจ้ะนี่เข้ามาในตั้งค่าเนาะอ่าเมื่อเข้ามาในตั้งค่าปั๊บเราก็ไปเลือกคำว่าเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตตรงนี้กดเข้าไป แล้วเราก็ไปเลือกเนี่ยการ์ดซิมและเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะเขาเรียกตัวเองว่าอย่างนั้นกดเข้าไป ในเนี้ยข้างล่างเนี่ยนิดเนี่ยตรงนี้จะมีคำว่าสายเรียกเข้า ผมก็ไม่เข้าใจทำไมเรียกตัวเองเป็นสายเรียกเข้า ทั้งที่พอกดเข้าไปแล้วมันจะขึ้นคำว่าโทรด้วยอ่าโทรด้วยอะไรโทรด้วยถามทุกครั้งก่อนอ่าถามทุกครั้งว่าคุณจะโทรซิมหนึ่งหรือซิมสองหรือเราจะกดเลือกไปเลยว่าให้โทรเป็นซิมหนึ่งหรือซิมสองเช่นเราได้ซิมอินเทอร์เน็ตแบบโทรฟรีมาเราก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกดทุกครั้งโทรซิมหนึ่งไปเลยจนกว่ามันจะโทรไม่ได้นั่นแหละ <laughs> อะไรอย่างนี้อ่ะเพราะบางทีเอาไปใส่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เลือกซิมโทรเขาก็เลือกแต่ซิมสองเขาเนาะ เขาก็อยากจะโชว์เบอร์ของตัวเขาเองอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกไหมก็โทรฟรีได้ก็โทรเถอะแล้วก็บอกปลายสายด้วยว่าเดี๋ยวปีนึงก็ทิ้งแล้วนะอะไรประมาณนั้นนะเออแล้วแต่ตามใจพี่ก็เลือกเอาละกันอยากได้แบบไหนเช่นเราอยากจะได้แบบโทรแต่ซิมหนึ่งโทรปุ๊บซิมหนึ่งเลยแล้วก็กดที่ซิมหนึ่งปั๊บ มันก็จะขึ้นนี่สายเรียกเข้าเป็นซิมหนึ่งเห็นไหมมันมันมันเดี๋ยวมันจะเนี่ยมันมันจะเขียนว่าซิมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือคุณจะเลือกเป็นซิมสองก็ตามใจอันนี้กดลงไป และอยากจะได้ให้ถามทุกครั้งก็ไปกดคำว่าถามทุกครั้งตรงนี้กดลงไปมันก็จะกลายเป็นถามทุกครั้งเวลาโทรปั๊บจะต้องถามก่อนพี่จะเลือกโทรซิมหนึ่งหรือซิมสองอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ผมก็ชอบแบบนี้มันมัน double check ดีแต่พอผมมีสติดีว่าผมจะผมจะเลือกซิมไหนยังไงผมก็เลือกซิมหนึ่งอยู่แล้วจนกว่ามันจะโทรไม่ได้นี่ก็กดซิมสองอะไรประมาณนั้นนะนะอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับการตั้งค่าโทรทันทีเออด้วยซิมหนึ่งหรือซิมสองหรือว่าให้มันถาม เราทุกครั้งว่าจะโทรซิมที่หนึ่งหรือซิมที่สองในเครื่อง vivo z เจ็ด x ก็ประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ